สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาขยายพันธุ์โป้ยเซียนแบบง่ายๆนะคะทำวิธีตามที่แม่จิ๋มแนะนำในวันนี้นะติดเร็วได้โป้ยเซียนต้นใหม่สวยๆไว้ชื่นชมค่ะทุกคนต้นโป้ยเซียนนะคะเขาเชื่อกันว่านะคะเป็นต้นไม้มงคลเหมือนมีเซียน8องค์คอยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคนในบ้านให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านเลยนะคะเป็นต้นไม้ที่ว่าปลูกง่ายก็ง่ายปลูกยากก็ยากนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าให้น้ำมากเกินไปก็เน่าค่ะทุกคนถ้าไม่ให้น้ำเลยก็แห้งดอกไม่ออกนั่นเองนะคะและเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดมากๆเลยค่ะวันนี้แม่จิ๋มจะพาทุกคนนะคะมาชำหรือว่าขยายพันธุ์จากกิ่งของต้นนะคะทำยังไงให้ติดเร็วโตไวออกดอกให้กับเราไปติดตามรับชมแล้วก็ทำพร้อมกับแม่จิ๋มกันเลยจ้า สิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับการปลูกต้นไม้ไม่ว่าชนิดไหนก็ตามนั่นคือดินนั่นเองค่ะวันนี้แม่จิ๋มก็จะใช้ ดินหมักใบก้ามปูนะคะก็จะมีธาตุสารอาหารเรียบร้อยค่ะทุกคนไปหาซื้อตามร้านขายต้นไม้ได้เลยนะคะหรือว่าคลิกเข้าไปดูในคลิปแม่จิ๋มได้เลยค่ะ เวลาเลือกซื้อดินต้องดูให้ดีด้วยนะคะทุกคนให้ดินมีความละเอียดนิดนึงค่ะอย่าให้เป็นก้อนนะถ้าเป็นก้อนเวลาเราปักชำลงไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยติดเนาะแล้วก็กิ่งพันธุ์เขาก็จะเป็นแผลนั่นเองนะคะจะทำให้เกิดอาการเน่าเชื้อโรคเข้าไปได้ค่ะได้ดินตามต้องการแล้วนะคะก็ลองก้นกระถางด้วยถ่านหรือว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้ค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้ดินนะคะไหลลงไปตามรูกระถางนั่นเองนะคะ แล้วก็เทดินลงไปให้เกือบเต็มแบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นก็เทน้ำนะคะลงไปเลยให้อัดแน่นไม่ต้องเขย่าไม่ต้องอะไรเลยค่อยๆเทน้ำลงไปนะคะดินเขาก็จะค่อยๆยุบลงไปมันก็จะแน่นเองโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้สักครู่นะคะเราก็ไปเตรียมหากิ่งพันธุ์ได้เลยจ้าแม่จิ๋มก็จะใช้จากต้นสดๆเลยนะคะจากต้นที่บ้านนี่แหละก็คืออยากจะขยายนะคะแม่จิ๋มก็จะไปเลือกนะกิ่งที่สมบูรณ์นะคะไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะเนี่ยแล้วก็ตัดเลยใช้มีดคมๆนิดนึงนะ ตัดแบบเฉียงนะคะทุกคนเป็นปากฉลามค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเห็นมียางติดไหมเรานำไปล้างยางก่อนก็ได้นะคะแต่บางทีแม่จิ๋มก็ไม่ล้างอ่ะก็เสียบลงไปเลยมันก็ติดนะ วิธีการ เร่งรากของแม่จิ๋มโดยการใช้น้ำปูนทรายค่ะ1ส่วนนะแล้วก็น้ำ3ส่วนค่ะแล้วก็แช่แบบนี้เลยค่ะทุกคนเนี่ยประมาณสัก 10-15 นาทีก่อนที่จะนำไปปักชำค่ะน้ำปูนใสนะคะยังช่วยป้องกันกำจัดเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุในการเน่าด้วยนะคะทุกคนเนี่ย ทำวิธีนี้ก่อนปลูกจะดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนนะคะหรือว่าใครไม่อยากจะแช่แบบนี้นะใช้ปูนแดงกินหมากนะคะป้ายตรงแผลได้เลยจ้าแล้วก็เสียบปักชำได้เลยได้เช่นกันค่ะสะดวกวิธีไหนก็ทำตามที่เราสะดวกเลยนะคะหลังจากที่เราแช่ไว้แล้วเรียบร้อยนะ ปักลงไปครั้งเดียวเลยไม่ต้องแบบโยกไปโยกมานะคะทุกคนกดลงไปเลยค่ะดินเขาก็จะแน่นอยู่แล้วนะคะวิธีนี้จะทำให้ติดเร็วค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะบางท่านก็จะลิใบตัดใบออกหมดเลยเพื่อให้เกิดการคายน้ำเขาจะติดเร็วเนาะแต่แม่จิ๋มไม่ตัดอะเวลาจะร่วงให้เขาร่วงไปเลยนะคะบางทีก็ไม่ร่วงนะเขาก็แตกใหม่แบบนี้เลยค่ะมันก็สูตรใครสูตรมันเนาะ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะอย่าให้โดนแดดนะคะณช่วงนี้เนาะหรือว่าจะทำอีกวิธีหนึ่งอยากจะให้ติดเร็ว แตกยอดใบเร็วๆนะคะโดยการควบแน่นนั่นเองนะคะหาถุงค่ะถุงดำก็ได้ถุงใสก็ได้อะ สวมเข้าไปนะคะแล้วก็มัดปากถุงนะทำเป็นแบบพองๆนั่นนะคะหรือที่เขาเรียกควบแน่นนั่นแหละนะคะทุกคนแต่ถ้าใครยุ่งยากก็วางไว้แบบเห็นๆแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องใช้ถุงไม่ต้องอะไรเลยก็ติดเหมือนกันจ้ะ ประมาณ 10-15 วันหรือบางทีก็ 20 ถึง 1 เดือนนะคะแล้วแต่สภาพอากาศด้วยแล้วแต่สภาพของกิ่งพันธุ์ที่เราใช้ด้วยนะคะถ้าแข็งแรงก็รากก็จะออกเร็วค่ะ สังเกตง่ายๆมันจะมีใบใหม่นะคะแต่ออกมานั่นคือติดแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็รดน้ำค่ะวันเว้นวันไม่ต้องรดทุกวันนะคะเพราะว่าโป๊ยเซียนไม่ชอบน้ำค่ะ อยากจะให้โป๊ยเซียนออกดอกตลอดดอกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราปักชำแล้วมีใบมียอด ที่เป็นพุ่มแล้วนะคะก็มาเร่งการออกดอกแม่จิ๋มก็จะใช้ปุ๋ยนะคะบำรุงค่ะใช้กากกาแฟนะคะโรย 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะทุกๆ15 วันหรือว่า1 เดือนนะจะช่วยทำให้ดินดีด้วยกระตุ้นการออกดอก เป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะทุกคนลองดูนะ ปุ๋ยทำเองที่แม่จิ๋มใช้อีกสูตรหนึ่งสลับกันไปนะคะจะเป็นถ่านค่ะทุบเป็นก้อนเล็กๆหรือว่าบดให้ละเอียดเลยนะคะผสมกับผงขี้เถ้านะคะอย่างละ1ส่วนค่ะ เปลือกไข่บดนะคะแล้วก็นำมาโรย ทุกๆ 7 วันหรือทุกๆ 15 วันค่ะ 1-2 ช้อนโต๊ะรอบๆโคนต้นแบบนี้เลยนะคะจะทำให้รากต้นแข็งแรงแตกยอดใบเร็วดอกมีสีสวยดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเป็นปุ๋ยง่ายๆนะคะหลังจากที่รดน้ำแสงแดดแล้วเราก็ต้องให้ปุ๋ยบำรุงด้วยนะคะทุกคนก็จะได้มีต้นโป๊ยเซียนไว้ชื่นชมแบบสวยๆออกดอกตลอดทั้งปีดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมอยากจะขยายพันธุ์โป๊ยเซียนนะคะลองนำวิธีที่แม่จิ๋มแนะนำเนี่ยง่ายๆค่ะทุกคนนำไปปักชำดูติดแน่นอนติดไว ออกดอกเร็วด้วยแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ